สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มามืดหน่อยนะ มาดึกนิดนึง แต่จริงๆที่เมืองเยอรมันมันยังไม่มืดเท่าไหร่เลยอะมันประมาณ ตอนนี้ประมาณ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ตอนนี้สองทุ่ม สองทุ่มสี่สิบอะตอนนี้สองทุ่มสี่สิบ วันนี้มาทำไม วันนี้มาฝอย <laughs> มาเล่า มาเล่าดีกว่า มาเล่าเรื่อง คือโอเข้าไปดูในคลิปของพี่คนหนึ่ง แล้วเนี้ยโอก็เลย เอ้ย เออ โอมีเคย โอเคยมีประสบการณ์อย่างนี้นี่ว่า โอเคย โอจะ ก็เหมือน เออ ก็เหมือนดูพูด เนอเลย จริงๆก็เนออยู่แล้วนะ เอ่อ คือโอมีประสบการณ์อยู่ว่า คือโอจะเล่าให้ฟังว่า โอเคย ก็เหมือนตามที่หัวข้อเรื่องที่โอโพสเลยค่ะว่า เคยนอนในป่าช้านะ โอจำได้ว่า โอเคยนอนในป่าช้าคืนนึง คืนนึงเลยเต็มๆหนึ่งคืนในป่าช้า แต่ว่าที่มาที่ไปทำไมถึงได้ไปนอนในป่าช้า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันมีเรื่องมาอย่างนี้ คือครั้งนั้นน่ะ เล่าไปก็โอ้เตรียมผลไม้ไว้เพราะอยากกินนะ <laughs> ผลไม้นี่สองทุ่มกว่าเนี่ยจะสามทุ่มแล้วเนี่ยอยากกินผลไม้อ่ะดูดิพริกเกลือพริกสดนะชอบ ก็เลยเออ จะกินอ่ะมะม่วงโอ้ได้มาจากเอดิค่ะ อันนี้แบบว่าแต่ไม่เปรี้ยวค่ะเหมือนมะม่วงมันบ้านเรา อร่อยไม่ไม่เปรี้ยว โหจะอาเสียงมันจะนั่นแหบๆนิดนึงนะโอเป็นภูมิแพ้แล้วโหแน่นจมูกแน่นปากแน่นแน่นหายใจไม่ค่อยออก <coughs> ที่โอจะเล่าให้ฟังว่าทำไมโอถึงได้ไปนอนในป่าช้าที่มาที่ไปอ่ะคือว่า โออะ ตอนนั้นอ่ะ โอจบจบปวสพอดีหรือว่า เออคือจบพอดีแหละสอบเสร็จพอดีเลยจบแล้วป้าโออะป้าอยู่เยอรมันใช่ไหมเขาก็กลับไปเมืองไทยไปทำบุญเนี่ยครั้งเนี้ยเขาไปทำบุญกันแบบใหญ่เลยอ่ะเขาไปทำบุญทอดพระป่าหรือทอดกฐินนะตอน ออกพรรษามั้งออกพรรษาหรือเข้าพรรษาโอก็จำไม่ได้มันออกทอดพระป่าหรือทอดกฐินนะนะ สักอย่างนี้แหละ ที่จังหวัดตากอะ แล้วโออะ โอก็ตามป้าไปด้วยคือป้าก็อยากให้โอไปด้วยอะไรเงี้ยป้าก็โทรคุยตั้งแต่อยู่เยอรมันแล้วว่าอยากให้ไปด้วยโอก็แบบดีใจมากเลยนะที่โอได้ไปทำบุญครั้งนี้กับป้าด้วยอะไรเงี้ย โอก็ไปก็มีโอแล้วก็มีป้าอีกคนหนึ่งก็คือแบบเป็นลูกพี่ลูกน้องกับป้าโอเนี่ยแหละก็เป็นเหมือนป้าโอเนี่ยแหละศักก็คือเป็นป้านะแล้วก็มีอาโออาโอคนเนี้ยเป็นผู้ชายขับรถไปโหอาเก่งมากอะขับรถตั้งกับตั้งกับราชบุรีราชบุรีที่โออยู่อะคืออำเภอโพธารามนะคะโพธารามคนสวยโพธารามคนสวยโพธารามเนี่ยคุยได้คุยแต่จริงๆผมไม่ได้เกิดโพธารามหรอกพ่อโอไปทำไร่อยู่ที่ เอ่อที่อำเภอสวนผึ้งอะแต่มันทุกวันนี้ไม่ใช่อำเภอสวนผึ้งแล้วมันเป็นอำเภอบ้านคา อ่ะนอกเรื่องนี่โอก็เอ่ออาโอก็ขับรถ จากจังหวัดราชบุรีก็คือที่อำเภอบ้านอำเภอโพธารามนะขึ้นไปทางอีสานนะไปอีสานแล้วขึ้นไปจนถึงเหนือจนไปถึงตากแต่ที่ไปที่มาคือเราอะขับรถไปอะ เราอะต้องไปพักตามวัดใช่ไหมคะ แต่ครั้งเนี้ยเอ่อเพื่อนของป้าก็ไปด้วยแล้วรถคันที่เอ่อรถที่บ้านอะบ้านอาวอะนะมันเป็นรถอิซูซุ เอ่อสี่ประตูอะข้างหน้าก็นั่งได้ประมาณป้าเขาก็คนตัวไม่ใหญ่อะเนาะตัวเล็กๆเงี้ยก็นั่งกันไปข้างหน้าจะนั่งกันไปประมาณสักห้าคนรวมคนขับด้วยห้าหรือหกคนแล้วข้างหลังก็มีโอ๊ะแล้วก็มีหลานป้าหลานของเพื่อนป้า ก็นั่งกันไปประมาณข้างหลังก็ประมาณมันเป็นแคปนะแคปข้างหลังก็นั่งกันไปสักประมาณ ห้าหกคนมั้งก็สัมภาระด้วยกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยหรือว่าสี่คนโอก็จำไม่ได้แน่ ก็ไปก็ขับไปแล้วเราอ่ะก็โอ้อ่ะ โอ้อ่ะก็ใส่ชุดขาวนะคะคือไปรับศีลคือไปรับศีลคือเราต้องเอ่อแม่ชีอ่ะต้องไปรับศีลสิบอ่ะคือเอ่อกินกินมื้อเดียวกินมื้อเดียวแล้วก็ถือศีลสิบอะไรเงี้ย เออเราก็นั่งรถจากที่กรุงเทพเราต้องไปรับเพื่อนป้าที่กรุงเทพวัดนี้เป็นวัดสายธรรมยุทธ์ค่ะเป็นพระพระสายธรรมยุทธ์นะเราก็ไปรับรับศีลที่วัดเนี้ย เราก็รับศีลที่วัดนี้แล้วก็ไปขับไปถึงอีสานไปถึงเหนือไปหน่อยนะแล้วก็เราอาโอเป็นผู้ชายแต่เขาไม่ได้รับศีลคือเขาขับรถไปอย่างเดียวเขาก็ คือแบบมีมีหน้าที่เหมือนแบบดูแลแม่ชีที่ติดตามไปด้วยแล้วก็แบบมีเป็นผู้ชายคนเดียวที่ขับรถไปอาโอนะ แล้วก็ไปกันคือขับไปแล้วจนไปถึงน่ะไปถึงทางทางภาคอีสานนะขับไปคืนนั้นเลยค่ะขับไปคืนนั้นเลยเราก็ออกจากราชบุรีแล้วก็ไปที่นครเอ้ยไปที่กรุงเทพไปวัด วัดเป็นวัดสายธรรมยุทธ์โอ้จำไม่ได้อยู่ที่กิโลกิโลกิโล เก้าหรือกิโลสิบหรืออะไรสักอย่างเนี่ยตอนนั้นน่ะนะ โอก็ไปไปด้วยโอก็ติดตาม <laughs> ติดสอยห้อยตามป้าไปด้วยเพราะว่าโอสอบโอเรียนจบปวสปีนั้นเทอมนั้นนะโอสอบเสร็จพอดีคือจบแล้วจบปวสแล้วจบแล้วก็ จบแล้วก็ตามป้าไปอ่ะเหมือนปิดเทอมอ่ะปิดเทอมเหมือนช่วงเนี้ยเมษา มีนาเมษาอะไรประมาณเนี้ย ใช่เปล่าวะ หรือว่าเทอมสอบยังไม่จบหรือว่าสอบแต่สอบเสร็จแล้วประมาณเดือนตุลาป่ะที่มันออกพรรษาประมาณตุลาว่าน่าจะใช่แต่ยังไม่จบยังไม่จบแต่ว่าปิดเทอมแล้วอะปิดเทอม ปิดเทอมแล้วก็ตามป้าไปก็คือไปไปด้วยกัน ไปแล้วพอไปถึงอะโอก็ได้ไปกราบนะคะไปกราบหลวงปู่แบบพระอาจารย์เกจิแบบโหดีแบบครั้งนั้นนะเป็นบุญที่แบบอิ่มมากเป็นบุญที่แบบว่าได้ทำแบบว่า อิ่มใจมากเลยเดี๋ยวขอเปิดไฟดีกว่ามันรู้สึกวังเวงไงไม่รู้มันเริ่มมืดละเออเปิดไฟแล้วรู้สึกดีขึ้นหน่อยมันได้ไม่รู้สึกวังเวง เปิดไฟแล้วมันก็รู้สึกแบบสบายใจขึ้นมานิดนึง นี่แล้วก็ <coughs> ขออภัยนะคะที่วันนี้โอ๊ตแต่งตัวไม่เรียบร้อย คือแบบว่าก็ตอนแรกว่าจะนอนแล้วแหละแล้วก็แบบ เอออยากจะเล่า <laughs> อยากจะเล่าให้ฟังเนอะ บรรยากาศมันก็ได้คือมันกำลังสลัวสลัวเลยอะ เออก็ไปไปถึงนะ ไปถึงทางภาคอีสานนะแบบมันเหมือนแบบว่ายังไงอะคือพระพระที่พระที่ท่านสายปฏิบัติอะสายหลวงหลวงปู่ชอบหลวงปู่มั่นคือวัดทางสายนะสายธรรมยุทธ์ค่ะคือแบบพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยจริงๆ โอก็ไปถึง วัดไม่รู้จำไม่ได้ว่าวัดไหนก่อนแน่มีวัดภูทอก วัดเอ่อ ถ้ำกองเพลแต่โอไม่รู้จำไม่ได้ว่าอยู่จังหวัดไหนหนองคายหรือว่าจังหวัด อะไรทางทางทางภาคอีสานนะคะก็ขับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึง ถึงวัดหนึ่งแล้ววัดนี้เลยค่ะวัดนี้เลยวัดเด็ด วัดเนี้ยเป็นวัดของหลวงปู่หลวงปู่ทองพูนโอ้แบบโอ้ปลื้มใจมากคือได้ไปเจอแบบคือเย็นนั้นนะไปถึงอะแล้วได้ไปกราบอะโอ้นี่แบบโหขนลุกแบบไปกราบแล้วคือท่านพูดนะแบบไปรับศีลรับพรจากท่านนะโอ้รู้สึกว่าโอ้ได้บุญแบบบุญแบบอิ่มใจมากวันนั้นอะ ที่วัดนั้นนะนะพูดนี่ยังขนลุกเลย แล้วแบบเป็นวัดที่แบบสงบมากโอคิดโอเปิดดูในอินเทอร์เน็ตละชื่อวัด เอ่อวัด วัดภูกระแต จังหวัดบึงกาฬนะอยู่จังหวัดบึงกาฬโอเปิดในอินเทอร์เน็ตดูแล้ว ที่หลวงปู่ทองพูนท่านอยู่หรือจำวัดอยู่นะคะที่เราไป ก็ไปถึงที่นั่นอะ ไปถึงคืนแรกอะคืนแรกก็คิดว่าเรานอนที่กุฏเออที่กุฏที่สำหรับแม่ชีอะที่แบบว่าคนที่เป็นแม่ชีที่ไปถือศีลอะไรเงี้ยก็นอนคืนนั้นคืนแรกแล้วพอคืนที่สองมาคืนที่สองอะ เออเหมือนกับแบบว่า คือเราไปอะพวกป้าๆเขาไปกันอะเขาก็ไปแบบถือศีลแบบจริงจังมากเลยนะจริงจังแบบทุกคนจริงจังมากถือศีลอะ ไปถึงใช่ไหมคืนที่สองอะ เขาอะ <laughs> เขาก็ไม่ได้บอกโอ้นี่ว่าคืนนี้คือแบบว่าคือแบบคือว่าไงอะ ศีลทานภาวนาคือไปแบบครบจริงๆสามเนี่ยศีลทานภาวนาแบบได้ถือศีลแบบจริงๆจังๆแบบเต็มที่เลยอะโอ้ไปแบบคือบุญแบบอิ่มมากอิ่มบุญสุดๆแล้วคืนที่สองมาคืนที่สองอะ โอ้อะตัวโอ้อะโอ้ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นป่าช้า คืนนั้นอะคืนที่สองอะโอก็ไปตอนกลางวันโอก็ไปดูแล้วเดี๋ยวคืนนี้โอจะอยู่กุฏนี้นะคะโอก็บอกป้าโอจะอยู่กุฏนี้โอจะเออโอจะถือศีลเออโอจะภาวนาที่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่กุฏเขาเรียกว่าอะไรเป็นกฎเออเป็นกฎกฎแล้วมันก็เป็นแค่แค่ให้เราแบบได้นอนได้แล้วก็ถือแบบนั่งภาวนาได้อะไรเงี้ย มันเป็นกฎแบบมีมีแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะมุ้งอะนะมุ้งให้อะไรเงี้ยคือแบบไม่ให้ยุงกัดไม่มีแมลงมาเต้าต่อยอะไรเงี้ย แล้วโออะ เออคือคือเขาถือแบบว่าถือศีลอะ เขาไม่ให้คือเขาเรียกอะไรอะ ไม่พูดอะคือเขาไม่พูดอะเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้คือเออสิ่งข้อเนี้ยคือวันนั้นนะเขาไม่มีแบบว่า ปิดวาจาปิดวาจาคือวันนั้นอะไม่มีใครพูดอะไรโอก็ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรโอก็เป็นเด็กใช่ไหมโอก็ไม่ได้ถามอะไรแล้วก็มีหลานของเพื่อนป้าไปคนหนึ่งน้องคนนี้น่าจะไปอยู่อายุประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดอะไรเงี้ยเขาก็ไปอยู่มหกแล้วจะจบแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็กำลังจะขึ้นมหาลัยก็คุยกันนะตอนที่นั่งรถไปอะไรเงี้ย โอก็เลยแบบว่า โอก็ไม่ได้ถามเพราะว่าเขาปิดวาจาทุกคนปิดวาจาคืนนั้นคือแบบว่าถือศีลนะกันจริงๆอะไรจริงๆจังๆโอก็อ่ะโอก็บอกป้าว่าเออเนี่ยคืนนี้โอจะอยู่กฎนี้โอก็จะนอนกฎนี้อะไรเงี้ยพอตกเย็นใช่ไหมเราก็ไปเอ่อ ทำวัดเย็นทำวัดเย็นก็เสร็จก็ประมาณช่วงเนี้ยสองทุ่มสองทุ่มกว่าๆแล้วมันก็จะมีเทียนพรรษาที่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 เราถือศีลนะคะที่ตรงที่ถือศีลที่แบบว่าคืนเนี้ยที่เราจะนอนอ่ะ โอก็ถือแบบว่าเป็นคล้ายๆว่าตะเกียงโป๊ะค่ะตะเกียงโป๊ะแล้วก็จุดจุดจุดเทียน จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะจุดพีคมันอยู่ตรงนี้ฟังให้ดีๆนะ <laughs> โอก็ถือไปแล้วก็จุดแบบเทียนเทียนพรรษาเทียนพรรษาเล่มใหญ่ๆแล้วก็แต่ละกฎอ่ะมันก็จะมีเทียนแบบ เหมือนกับเทียนเป็นตะเกียงโป๊ะอะโอก็ถือจุดจุดจุดเทียนให้ทุกกฎทุกกฎโอก็จุดให้ป้าเพื่อนป้าทุกคนอะไรเงี้ยมันก็มีประมาณสัก ก็หลายหลังอะสิบกว่าสิบสิบสิบกว่ากฎยี่สิบกว่ากฎได้ตรงนั้นอะนะที่คนเขาถือศีลอะโอก็ไม่โอก็เบาใจคือมันคนอยู่เยอะโอก็ไม่คิดว่ามันจะจะกลัวหรือว่าอะไรเงี้ยโอก็ไม่ได้เรื่องผีโออะก็ไม่ใช่ว่ากลัวก็ไม่ใช่ว่า กลัวแบบว่าขึ้นหัว <laughs> ขึ้นหัวอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าก็เกรงใจก็ไม่ได้อยากเจออะไรเงี้ยนะ โอก็ไปโอก็ถือจุดเทียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วจุดพีกอะคือโอเดินกลับมาที่กฎ กฎที่โอจะจะถือศีลคืนเนี้ย โอก็เดินมากับไอ้ตะเกียงโป๊ะ โอก็เดินมาถึง แล้วอยู่ๆอ่ะ มันอยู่ๆมันเหมือนมีมีมือคนนะคะจับไหล่โออย่างเงี้ย จับไหล่โออย่างนี้เลยนะจับไว้อย่างนี้เลยอ่ะโอ้ โอแบบถ้าตอนนั้นอะคือถ้าโอคิดว่าถ้าโอไม่ได้ถือศีลแบบว่าถือศีลภาวนาอยู่นะนะโอคิดว่าป่าช้าแตกอะ แต่โอไม่รู้ว่าไงว่าโอตั้งสติได้ยังไงโอไม่รู้นะ โอก็ตั้งสติแบบแต่จริงๆอะ ใจเนี่ยล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วไม่ใช่ตาตุ่มด้วยอยู่ที่นิ้วก้อยแล้วอะแบบคือแบบลุ่นล่นไปแล้วใจเนี่ยคือแบบหายวาบวูบแล้วตัวแบบเย็นเย็นแบบเย็นเยือกเลยนะเย็นชามากเลยอะไรเงี้ย โอก็ ตั้งสติได้หนึ่ง สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นทุกอย่างอะคือแบบแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่ลูกได้เคยล่วงเกินหรือได้อะไรไปก็ขออโหสิกรรมอะไรเงี้ยบุญที่ข้าพเจ้าทำในครั้งนี้ขออโหสิกรรมให้ทุกอย่าง <laughs> ยกให้หมดเลยแต่ไอ้ไอ้แขนนี้มันก็ยังอยู่มันก็ยังเกาะไอ้มือนั้นมันก็ยังเกาะอยู่อย่างเงี้ยเกาะอยู่อย่างเงี้ยโอ้ก็แบบหยุดแต่โอ้ก็หยุดนิ่งไงนะนิ่งแบบว่าเหมือนตอนนั้นนิ่งแบบว่าโลกนี้หยุดหมุนเลยอะคือนิ่งมาก แล้วก็ตั้งสติได้ แล้วก็เอาไฟอะไฟโป๊ะตะเกียงโป๊ะเนี่ยไปดู คุณพระคุณเจ้า ดูแล้วคุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วยอะไรประมาณเนี้ย ที่ไหนได้อะมันเป็นบันไดงูไอเขาเรียกอะไรบันไดลิงบันไดลิงอะคือคนอะที่เขาตัดอะเขาตัดไปบันไดลิงมันจะแบบเป็นข้อต่อต่ออย่างเงี้ยใช่ไหมแต่โอ้อะไม่รู้โอ้ไปเจอแจ็คพอตอะไรคือไอ้บันไดลิงเนี้ย บันไดลิงอะเขาตัดไว้อะแทนที่เขาจะตัดไปช่วงเนี้ยมันก็จะเกาะกับกระไหล่โอไม่ได้หรอกแล้วโอ้ไปเจอแจ็คพอตคือมันอยู่ระหว่างตัวโอพอดีเลยอะมันเกาะอยู่อย่างเงี้ยไอ้บันไดลิงอะ เกาะอยู่อย่างเงี้ยโหลองคิดดูนะถ้าโอคิดว่า วันนั้นนะถ้าโอไม่รู้รู้แบบไม่มีสติหรือว่า ถ้าโอไม่ได้ถือศีลอะโอคิดว่าสติแตกแล้วแบบวิ่งตะโกนป่าช้าแตกไปแบบว่าแตกตื่นไปแบบไม่รู้อะไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้อีสานออกอะไรแล้วค่ะไม่รู้อะไรแล้วอะคือแบบว่าแต่ไม่รู้ว่าโอตั้งสติได้ยังไงอะคือโออะ เอาตะเกียงโป๊ะไปฉายดูอะว่าอะไรอะโอ้จริงๆโอไม่คิดว่าโอจะต้องดูนะจริงๆโอต้องวิ่งแบบป่าราบเลยวิ่งแบบใส่เกียร์หมาวิ่งแบบตะเลิดเปิดเปิงไปแล้วอะ แต่ไม่รู้อะว่าอยู่ๆอะคือตั้งสติได้แผ่เมตตาเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไมมันยังไม่ออกไปใช่ไหมทำไมมันยังไม่หลุดไปวะอะไรเงี้ยก็เลยเอาตะเกียงโป๊ไปฉายดูโถเอ้ยก็มองขึ้นไปดูโถเอ้ยไม่ได้มองขึ้นไปไม่ได้มองขึ้นไปนะว่ามันเป็นบันไดลิงอะแต่ว่ามองตรงเนี้ยว่ามันเป็นบันไดลิงอะมันเป็นบันไดลิงที่เขาตัดไว้อะคือแบบว่าเขาตัดถ้ามันตัดไปตรงเนี้ยมันจะไม่เกาะไหล่โอหรอกแต่เขาตัดอะตัดคือช่วงที่มันเป็นบันไดลิงเนี้ยแล้วมันเป็นช่วงเหมือนมือคนอะดึงไหล่เอาไว้อะ แล้วโอไม่ตอนที่โอเดินไปมันไม่มีอะไรเลยนะคะถ้ามันเป็นบันไดลิงที่แบบว่าติดกับต้นไม้ต้นไม้มันก็ต้องสะเทือนมั้งใช่ไหมเวลาที่เกี่ยวไปโอก็เดินไปปุ๊บแล้วโออยู่ตรงล็อกนั้นพอดีอะล็อกกับไอ้มือบันไดลิงอะล็อกนั้นพอดีอะโอแบบโอ้ยคุณพระคุณเจ้า แบบโอ้โหแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคืนนั้นอะก็นอนแบบ ภาวนาถือศีล จริงๆจังๆแบบไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าสติมันแบบมันมันหลุดอะมันหลุดไปเลยพอโอไปถึงกดนะ โอจะภาวนาโอไม่รู้ภาวนาอะไรเลยอะคือมันหลุดอะมันหลุดตรงนั้นนะตกใจมากตกใจแบบตกใจแบบตัวเย็นแบบหลุดไปเลยอะ แล้วโอก็เดินขึ้นไปที่กดเอ้ยกดโอมันจะเป็นแค่นะ โอก็ ไม่รู้อะโอก็ไหว้พระแล้วก็หลับ หลับไปเลยแต่จริงๆอะไม่ไม่ได้คิดว่าจะหลับหรอกจริงๆคิดว่าจะภาวนาแต่โอว่าภาวนาไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม คือโอคิดว่าตรงบึงกาฬน่ะมันเป็นฝั่งที่ติดฝั่งโขงอะไอ้ฝั่งนู้นน่ะเขาก็ร้องเล่นฝั่งลาวอะเขาก็ร้องเล่นทำเพลงร้องเพลงกันแบบลั่นมากภาวนามันจะภาวนาได้ยังไงอะคือแบบว่าเสียงเพลงอะเขาก็ร้องเพลงกันสนุกสนานแบบเสียงเครื่องดนตรีอะโอบอกว่าโอภาวนาไม่ได้โอนอนแล้วเว้ยโอก็เลยแบบไหว้ไหว้พระนะเดี๋ยวก็ไหว้พระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วโอก็ทุกคืนโอก็จะนอนไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โอก็จะไหว้พ่อไหว้แม่อะไรเงี้ยโอจะกราบห้าครั้งที่หมอนนะโอก็กราบแล้วโอก็นอนเลยแล้วนอนแต่โอมี พระพระอยู่ในมือด้วยคือโอใส่ไปในกระเป๋าเสื้อที่แบบว่ามันเป็นชุดขาวอะแล้วมันมีกระเป๋าจุงๆตรงเนี้ยตรงที่มันเป็นแบบเสื้อตรงเนี้ยมันมีกระเป๋าอยู่โอก็เอาพระพระเป็นสร้อยสร้อย ห้อยพระพระพุทธชินราชโอก็เอาใส่กระเป๋าไปด้วยเพราะมันมีความรู้สึกว่าคืนนี้โอต้องนอน ในวัดแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าวังเวงแล้วนอนคนเดียวอะทุกทีโอต้องนอนในกุฏิที่แบบว่าที่แม่ชีเขานอนกันโอก็จะมีผ้าผ้านอนอยู่ก็สบายใจใช่ไหมแต่คืนนี้โอต้องไปนอนในกุฏิโอก็เลยเอาผ้าที่โอใส่ทอดใส่ไว้ในกระเป๋าอะ กระเป๋าเสื้อผ้านะโอก็เลยเอาใส่กระเป๋าไปด้วยตอนเย็นที่เรามาแบบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อจะไปนอนกดถือศีลในกฎคืนเนี้ย โอก็เลยเอาไป <coughs> โอโอก็เลยเอามาด้วยแล้วก็นอนกำพระกำพระพุทธชินราชอะ แล้วก็หลับไปพอหลับไปไม่รู้แบบหลับไปแบบ หลับไปไม่รู้เหนือรู้ใต้รู้อีสานเลยเลยอะคือหลับไปจนได้ยินจนตื่นขึ้นมาคือเสียงระฆังที่พระเคาะอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่า เอ่อบาปบุญที่โอเจอนั้นอะมันเป็นบันไดงูจริงเอ้ยบันไดบันไดลิงจริงๆหรือเปล่าเพราะตอนเช้าโอก็ไม่ได้เดินไปดูอีกว่ามันใช่หรือเปล่าหรือมันคือเขาจะทดสอบอะไรเราหรือเปล่าเทวดาผีสางอะไรตรงนั้นเขาจะทดสอบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็แบบคืนนั้นนะโอนอนหลับสบายมากเลยค่ะหลับสบายจริงๆแต่ตอนแรกอ่ะโอก็ฟังเพลงไงฝั่งลาวฝั่งนู้นนะคะที่ที่เขาเล่นเพลงกันอ่ะเพราะมันเป็นเหมือนแบบว่าออกพรรษามั้งคะออกพรรษาที่แบบว่าแค่จะมีบ้องไฟพญานาคมาออกมาแล้วเขาก็แบบว่ามีเสียงดนตรีเล่นเพลงอะไรกันแบบดึกมากค่ะตีหนึ่งตีสองก็ยังแบบยังยังยังเล่นอยู่อ่ะ แล้วคืนนั้นโอก็หลับไปหลับไปจนจนเสียงระฆังพระเคาะอ่ะโอก็ถึงตื่นตื่นขึ้นมาโอก็เอาตะเกียงตะเกียงโป๊ะ ที่ที่ตั้งไว้ที่ที่หน้ากุฏิอ่ะ ประมาณตอนนั้นมันก็ประมาณพระเคาะก็ตีห้าเนอะแต่มันก็เริ่มสลัวสลัวแล้วบ้านเรานะมันก็สลัวเหมือนจะเช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย โออยากจะเล่าต่ออ่ะเพราะว่ามันมันมากเลยนะแล้วโออยากจะเล่าต่อตอนที่ไปถึงที่วัด ที่เอ่อ ที่ที่ที่ตราที่ตากจังหวัดตากอ่ะเดี๋ยว ต่อต่อต่อนะมีต่อคลิปสองแล้วกัน